สวัสดีครับ อยู่กับพี่เพชรพาเพลินเหมือนเดิมนะวันนี้พี่เพชรมาแล้วครับ วันนี้เราจะมีอะไรมาทำให้ดูนะ ปึ๊บอันนี้คือวัตถุดิบหลักของเราคือ ผักหวานไข่มดแดง ก็จะมีเห็ดฟาง แล้วก็นี้จะเป็นลูกโดด พี่เพชรอยากกินก็เลยต้องใส่ แล้วก็จะมี เห็ด อันนี้เห็ดนางรมหลวง อันนี้เห็ดขอนบ้านเรา ตามด้วย ดอก แมงลัก ขามเปียก น้ำปลา แล้วก็ เกลือ ขาดไม่ได้คือ ปลาร้า ปึ๊บ พริกแห้ง คั่ว แล้วก็ กะปิ อันนี้คือเมนูโจทย์เมนูปริศนาของพี่เพชรเย็นนี้พี่เพชรจะทำแต่ตอนนี้พี่เพชรทำเมนูนี้ก่อน มาเริ่มกันเลย มา เกลือป่น มะขามเปียก แล้วก็พริกขี้หนู แห้งคั่ว ตามด้วย กะปิ ปิประมาณนี้นะ มองเห็นไหม ประมาณนี้ ใส่ลงไปเลย ตั้งน้ำเดือดๆปึ๊บ หลังจากกะปิลงไปแล้ว ก็ตามด้วยปลาร้า ปึ๊บ อุ้ย น้ำปลา ปึ๊บ <coughs> ปล่อยให้น้ำมันเดือดไปเรื่อยๆก่อนแป๊บ ตามด้วยเห็ดนางรมหลวงเห็ดขอน ตามด้วยเห็ดฟาง พอลงไปในหม้อแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ลงไปแล้ว แล้วลองไปดูกันอีกสักพัก ตามด้วยดอก ใบแมงลัก แล้วก็ ไข่มดแดงกับผักหวาน ลงไปเลย เสร็จแล้วยกขึ้นแล้วมาดูหน้าตากันว่าแกงไข่มดแดงผักหวานเป็นยังไงใส่เห็ดรวม มาแล้วนี่ไข่มดแดงเป็นไข่เห็นไหม ไข่เป็นไข่ผักหวานเป็นผักหวาน ปื้ออุ้ยไอร้อนเข้า สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะไปเจอกันคลิปหน้าบาย